เรื่องของภาษีโรงเรียนกวดวิชานะคะทางด้านกระทรวงศึกษาธิการก็ออกมาขานรับค่ะนโยบายของรัฐบาลกรณีการจัดเก็บภาษีเงินได้นิติบุคคลกับโรงเรียนกวดวิชาหรือว่าโรงเรียนเรียนพิเศษเพราะถือว่าเป็นการประกอบกิจการพาณิชย์เพื่อหากำไรซึ่งจนถึงขณะนี้นะคะยังไม่มีโรงเรียนใดเสนอขอปรับค่าเรียนเพิ่มเติมเข้ามาโดยตามพรบการศึกษาเอกชนนะคะกำหนดว่าห้ามโรงเรียนกวดวิชาต่างๆเนี่ยค้ากำไรเกินร้อยละยี่สิบติดตามรายละเอียดได้จากรายงานชิ้นนี้ค่ะ
และในที่ประชุมนี้ก็จะมีการรับรองกรอบการดำเนินงาน
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเห็นชอบในหลักการร่างพระราชบัญญัติกฤษฎีกาออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรและร่างกฎกระทรวงออกตามความในประมวลรัษฎากรว่าด้วยการยกเว้นรัษฎากรรวมห้าฉบับคือมาตรการภาษีเพื่อสนับสนุนกิจการโรงเรียนเอกชนและปรับปรุงการจัดเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาตามที่กระทรวงการคลังเสนอและให้ส่งสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจพิจารณาและดำเนินการต่อไปเพื่อประโยชน์ในการจัดการศึกษา โดยกำหนดให้ยกเลิกการยกเว้นภาษีเงินได้สำหรับการประกอบกิจการโรงเรียนเอกชนประเภทกวดวิชาสำหรับการเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชานั้นพลเรือเอกณรงค์พิพัฒนาสายรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเปิดเผยว่าโรงเรียนกวดวิชาถือเป็นการประกอบกิจการพาณิชย์เพื่อหากำไรจึงจำเป็นต้องปรับปรุงข้อกฎหมายและสิทธิประโยชน์ทางภาษีซึ่งจะเรียกเก็บเป็นจำนวนเท่าใดนั้นขึ้นอยู่กับรายได้ของสถาบันกวดวิชาแต่ละแห่งและสามารถลดหย่อนได้ในกรณีที่โรงเรียนกวดวิชาทำสาธารณประโยชน์ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.รายงานว่าโรงเรียนกวดวิชาที่เข้าข่ายต้องเสียภาษีทั่วประเทศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า โรงเรียนแบ่งเป็นเขตกรุงเทพ ห้าร้อยสี่สิบเก้า โรงส่วนภูมิภาค หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบ โรงและจำแนกประเภทของโรงเรียนกวดวิชาไว้ชัดเจน ด้านนายบัณฑิตศรีพุทธางกูลเลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนหรือสช.เปิดเผยว่าโรงเรียนกวดวิชาหลายแห่งทั้งโรงเรียนขนาดเล็กและใหญ่ยังไม่มีโรงเรียนใดที่จะเสนอขอปรับค่าเรียนเพิ่มเพราะต้องการดูก่อนว่าอัตราภาษีที่เรียกเก็บนั้นส่งผลกระทบต่อการดำเนินกิจการหรือไม่ที่ผ่านมาค่าธรรมเนียมกวดวิชาจะพิจารณาภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ต้นทุนและการบริหารจัดการและกำหนดว่าโรงเรียนจะได้รับกำไรจากการประกอบธุรกิจไม่เกินร้อยละยี่สิบซึ่งกำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการศึกษาเอกชนฉบับเก่า และแม้ว่าปัจจุบันในพระราชบัญญัติการศึกษาเอกชนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ จะระบุเพียงว่าห้ามไม่ให้โรงเรียนกวดวิชาค้ากำไรเกินควรแต่ในทางปฏิบัติสช.และโรงเรียนกวดวิชาก็ยึดถือเกณฑ์ร้อยละยี่สิบตามเดิม
เราก็ปรึกษาหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกระทรวงการคลังกฤษฎีกาต่างๆแล้วแล้วก็เสนอแนวทางเดียวกันที่กระทรวงการคลังเสนอ คือมีการเรียกเก็บภาษีโรงเรียนกวดวิชาประเภทที่ประกอบธุรกิจ นะครับส่วนอัตราเท่าไหร่นั้นก็ไปตามแต่รายได้ ของแต่ละโรงเรียนมากน้อยเพียงใดเป็นนิติบุคคลก็เสียแบบนิติบุคคลเป็นบุคคลธรรมดาก็เสียแบบบุคคลธรรมดาอันนี้ก็เป็น จะเสียมากเสียน้อยก็เป็นขึ้นอยู่กับรายได้ของโรงเรียนนั้นๆ
นอกจากนี้มติที่ประชุมยังมีการยกเว้นภาษีเงินได้ให้กับการประกอบกิจการโรงเรียนเอกชนทั้งในรูปแบบนิติบุคคลและบุคคลธรรมดา ยกเว้นภาษีเงินได้ภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีธุรกิจเฉพาะและอากรสแตมป์สำหรับการโอนกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์และทรัพย์สินใดๆให้กับโรงเรียนเอกชน และการโอนกลับคืนมาเมื่อเลิกใช้ประโยชน์หรือเลิกกิจการเพื่อเป็นแรงจูงใจให้เอกชนเข้ามาจัดการศึกษาเพิ่มมากขึ้น